คนเราเวลาพอมันไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีจริงๆนะโยม อย่าไปว่าเขาขี้เกียจเพราะบางทีเขาก็ขยันเต็มที่ของเขาแล้วอะแต่บังเอิญบาปมันหนุนหลังอยู่ บาปมันอยู่เบื้องหลังทุกๆความล้มเหลว บุญก็อยู่เบื้องหลังทุกๆความสำเร็จ ชอบคำนี้ เนี่ยเรือลำเล็กๆนะบางคนก็อาจจะมีแค่เรือลำเล็กๆแต่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้เดือดร้อนใครนะบังเอิญเดินมาเห็นเรืออยู่ตรงนี้ก็เป็นธรรมะสักตอนหนึ่ง นะร่มคันเล็กๆเก่าๆพังๆก็พอไปได้นะนั่งเรือไปคลุมร่มไปก็อาจจะพอได้อยู่ บางคนก็อาจจะมีกินมีใช้ไม่มากมายนักหรอกอย่าไปว่าเขาขี้เกียจนะโยมคนเราถึงคราวที่มันไม่มี มันก็ไม่มีจริงๆอ่ะมัน บาปมันหนุนหลังอยู่ขยันให้ตาย แต่ก็ไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาเสียที แต่บางคนหยิบจับอะไรนิดหน่อยก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดบุญมันหนุนหลังอยู่ ทุกๆความสำเร็จทุกๆความล้มเหลวล้มเหลวมีทั้งบาปและบุญหนุนหลังอยู่ทั้งนั้นเลย เราเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนใช่ไหม เคยผ่านจุดที่มัน ยากจริงๆจนจริงๆ หยิบยืมใครแม้แต่ร้อยสองร้อยเขายังไม่อยากจะให้ยืมเขาไม่ไว้ใจทั้งหมด นะมันบาปมันส่งผลให้เกิดความไม่น่าไว้ใจไปทั้งหมด ฉะนั้นก็ถ้าวันนี้เจอใครที่เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากก็อย่าไปว่าเขาขี้เกียจ นะคนเราเวลาพอมันไม่มีจริงๆมันก็ไม่มีจริงๆเราเองก็ผ่านจุดนั้นมาก่อนก็ขอให้ ที่เขาที่เราไม่แน่เราอาจจะกลับไปอยู่จุดเดิมก็ได้ถ้าวันนี้กินฟุ้งใช้เฟ้อ มันไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ในเศรษฐกิจโลกในเรื่องราวยุคปัจจุบัน นะพระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญบุคคลที่ เกิดมาแม้จะมีราตรีเดียวเกิดมาอายุน้อยประมาณนั้นนะนะแต่ใช้ความเพียรและเห็นสัจจะนะเห็นอริยสัจสี่แต่คนที่ ไม่ได้ใช้ความเพียรต่อให้มีอายุเป็นร้อยปีพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สรรเสริญ เพราะไม่ได้ใช้ความเพียรไม่ได้เห็นอริยสัจอะไรในโลกนี้ นะก็ขอเป็นข้อคิดกับเรือลำเล็กๆขออนุญาตลงมานั่งเพราะ ดูน่ารักดีตะมุตะมิดี นะก็อย่าไปว่ากันนะโยมเนาะเพราะเวลาไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆเหมือนกันนะ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ